สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้สิมา อ่าแนะนำ อ่าเรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ มันหมักยีสต์นะครับ ซึ่งก็มี เอฟ ซี ทั้ง ทั้งไกลนะครับได้ อ่าบอกมาว่าเฮ็ดคลิปอ่าการ อ่าเฮ็ดมันหมักยีสต์ให้ให้เบิ่งแหน่ อ่าเพิ่นอยากรู้อยากเห็นนะครับ ทางกัตโตฟาร์มนะครับก็ยินดีนะครับที่สิ เผยแพร่ ให้พี่น้อง เกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงสัตว์ นะครับได้เห็นแล้วก็ได้นำไปปรับใช้นะครับ เดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมสิมาแนะนำ เรื่องเกี่ยวกับส่วนผสมก่อน ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่ คือ ส่วนผสมที่เฮาสิใส่สำหรับ เฮ็ดน้ำหมักนะครับ ผมสิแนะนำในปริมาณ เอาเป็นว่า จำนวนของปริมาณของกากสดกากมันสำปะหลังนะครับกากสด ตันหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน กิโล ซึ่งเฮาสิใส่ น้ำหมักนี่หน่อยหลายส่ำใด พี่น้องครับ อ่านี่ถังสองร้อยลิตรนะครับนี่ถังสองร้อยลิตร เฮาใส่น้ำเข้าไปนะครับใส่น้ำน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับเฮาก็เอา เอายีสต์นะครับเอายีสต์ ซึ่งยีสต์ที่เฮาใส่นะครับเป็นยีสต์ของดอกเตอร์น้อย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิทธิศักดิ์คำผานะครับ ซึ่งเพิ่นก็เป็นอาจารย์ อยู่ม.ราชภัฏสารคามนะครับ คณะเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของทั้ง ดอกเตอร์น้อยเพิ่นนะครับ หัวเชื้อยีสต์สำหรับเฮ็ดมันหมักโดยเฉพาะนะครับ ถุงหนึ่งบรรจุ หนึ่งกิโลนะครับ เอายีสต์นี่ครับเทลงไป ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ ในถังครับ เสร็จแล้วก็เอากากน้ำตาลนะครับ ซึ่งเราจะใส่ยี่สิบโล เทลงไป ในถังคือกัน แต่กากน้ำตาลนะครับถ้าเราใส่หลายกว่านี้ก็สิดีนะครับสิเฮ็ดให้ สีของกากมันเวลาเราหมักแล้วเราเปิดใส่แล้วมันสิหอม หอมขึ้นหลายนะครับแล้วก็สีสีงาม อ่าแล้วก็ ปุ๋ยเกลือ แอมโมเนียม ซัลเฟต สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ให้ใส่ยี่ห้อใดก็ได้ครับ เอายี่ห้อใดที่มันถูกแล้วก็ที่เราหาได้ง่าย สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับซึ่งสูตรนี้ทั้งกัตโตฟาร์มเราใส่ ในการเฮ็ดมันหมักยีสต์ ถามว่าสูตรอื่น จังยูเรียครับเป็นอย่างไรครับยูเรียก็ได้ครับแต่ว่าแต่ว่าส่วนผสมนี่ มันก็สิบ่ บ่แม่น จังซี่นะครับ คันไอปริมาณของกากน้ำตาลก็สิ ไปอีกอย่างหนึงนะครับ ปุ๋ยยูเรียก็ ไปอีกอย่างหนึงแต่ว่า ทางกระตุกฟาร์มนะครับใส่สูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อ่า ปุ๋ยเกลือนะครับสิบกิโล ปุ๋ยเกลือสิบกิโลแล้วก็เทลงไปในถัง สรุปแล้วครับทั้งยีสต์ทั้งกากน้ำตาลแล้วก็ทั้ง ปุ๋ยเกลือครับเทลงไปในถังนะครับในน้ำที่เราเตรียมไว้สองร้อยลิตร เสร็จแล้วเราก็กวนนะครับเสร็จแล้วเรากวนกวนปั่น บ่ใส่มือก็ใส่เครื่องทุ่นแรงอะไรครับไดโวหยังก็ได้ ปั่นวนนะครับ อย่างหน่อยหนึ่งชั่วโมง อย่างหน่อยหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงได้บ่ได้ครับสามชั่วโมงได้บ่ได้ แห้งกวนโดนปั่นโดนแห้งแห้งดีครับยีสต์มันสิแตกโตได้ดี อันนี้คือแนะนำใน ในปริมาณของกากสด ตันหนึ่งครับ หนึ่งพัน กิโลครับ แต่ถ้าเราเฮ็ดจำนวนหลายนะครับสมมติว่าห้าตันนะครับ กากมันห้าตันนี่ ส่วนผสมพวกนี้เราก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มขึ้นไปเป็นคูณห้าไป จากน้ำสองร้อยลิตรก็เป็นอะไรคูณห้าก็เป็นพันลิตรนะครับ ยีสต์ก็ห้าถุงนะครับห้าโล กากน้ำตาลปุ๋ยเกลือเพิ่มไปตามสูตรตามจำนวนนะครับ แต่ว่าทางกระตุกฟาร์มของเรานี่เฮ็ดในปริมาณหลายครับบ่ได้ใส่ถังสองร้อยลิตรเลยครับ นี่ใส่ถัง ปูนเลยครับที่เราเฮ็ดไว้สำหรับผสมน้ำหมักโดยเฉพาะ เราก็เฮ็ดในนี่ครับผสมในนี่เราใส่เครื่องทุ่นแรงครับไดโวปั่นเลย นี่คือวิธีการเฮ็ดของ อ่าทางกัตโตฟาร์มนะครับ ก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับในส่วนผสมที่เราสิเอาไปผสมกับ กากมันครับบ่ได้มีหยังหลายก็มีเท่านี้แหละครับ ก็มีเท่านี้ขั้นตอนก็บ่ได้ยุ่งยาก เอาเดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ขั้นตอนวิธีการเอาน้ำหมัก ที่เราปั่นแล้วที่เรากวนแล้วนะครับไปผสมกับกากมันนะครับเพื่อพี่น้องสิได้รู้ได้เห็นวิธีการขั้นตอนนะครับที่เราเฮ็ด อ่ะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ พี่น้องครับหลังจากที่เรา ถอยรถเข้ามาเราเอากากมันลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีนะครับการผสมขั้นตอนการผสม อ่าซึ่ง อ่าถังของเฮานะครับบ่อของเฮานี่เป็นบ่อขนาดใหญ่พอสมควร เฮาก็เลยในช่วงแรกครับเอากากมันลง ลงถังเลยนะครับ แล้วก็ผสมในถังก่อน อ่าหลังจากพื้นที่มันบ่มีแล้วจั่งค่อย อ่าผสมทั้งรถ ทีมงานก็ใช้วิธีการย่างเล่นนะครับเหยียบแมงซ่อน <laughs> เหยียบแมง <laughs> จริงๆแล้วในขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนี่วิธีการผสมนี่มีหลายแบบนะครับพี่น้องครับแต่ว่าทางกระตุกฟาร์มเฮานี่ อ่าได้ใช้วิธีนี้นะครับซึ่ง ในเมื่อเฮาเฮ็ดออกมาแล้วนี่ อ่าทุกส่วน อ่าในถังในบ่อนะครับเวลาเฮาเปิดออกมาแล้วนี่ เป็นเนื้อเดียวกัน บ่มีหม่องใดเข้มบ่มีหม่องใดจางนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมานะเฮาก็ใช้ วิธีการเฮ็ดนี่มาหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าก็มาจบใน นำแบบนี้ หกปีนะครับพี่น้องครับหกปีที่ทางกัตตุฟาร์มเฮา อ่าได้เริ่มเริ่มต้นเฮ็ดมันหมักยีสต์นะครับ อ่าเริ่มจาก ไปซื้อเพิ่นมาใส่นะครับซื้อเพิ่นมาใส่แล้วก็ได้มีโอกาสไปอบรมกับทั้ง ทั้งดอกเตอร์น้อยนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิทธิศักดิ์คำผานะครับ ได้มีโอกาสไปอบรมกับเพิ่น อบรมมาแล้วก็ได้มามาเฮ็ดมาใส่เลยนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็น แล้วก็เคย ได้รับ เกียรตินะครับจากทั้งดอกเตอร์น้อยนะครับเพิ่นได้ ให้ไปร่วมเป็นวิทยากร ในการอบรมพี่น้องเกษตรกร อยู่ จังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งซึ่งช่วงนั้นนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับอบรมทั่วประเทศ ห้าร้อยคนนะครับซึ่ง อ่าหลายนะครับหลาย ซึ่งการที่ไปเป็นวิทยากรในครั้งนั้นครับก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ <laughs> แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อ่าก็ ทางดอกเตอร์น้อยนะครับเพิ่นก็ได้ จักเพิ่นจังไดนะครับ ก่อนสิฮอดมื้ออบรมนะครับคืนนั้นนะครับเพิ่นแชทมาหานะครับเพิ่นบอกว่า ไปเป็นวิทยากรให้แหน่เด้อเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยผมก็ว่า สิบ่แม่นเอาบักพร้าวไปขายสวนดิผมว่าจังซี่นะครับ เพิ่นก็ว่า เพิ่นคิดแล้วนะครับคิดแล้ว จังเพิ่นได้ทักมาครับ ก็ถือว่า ก็บ่ได้คิดนะครับบ่ได้คิดว่า บ่ได้ฝันนะครับว่า สิได้ไปถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ได้เฮ็ดมานะครับจนเท่าซุมื้อนี้ครับหกปีนะครับ ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ด อ่าคลิปการเฮ็ดมันมักยีนะครับพอดีก็ได้ ช่วงเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับก็ มีทั้ง เอฟ ซี นะครับทั้ง เอฟ ซี ขออนุญาตเอ่ยนะครับโซนทั้งนู้นทั้งขอนแก่นนะครับ ก็ว่า เฮ็ดคลิป การเฮ็ดมันมักยีให้ให้เบิ่งแหน่ครับ ทั้งกัตโตฟาร์มนะครับก็ ขอบคุณนะครับอย่างหน่อยนะครับก็ ก็ได้ มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ให้ความสนใจใน ในเรื่องของมันมักยีด นะครับซึ่งเป็นผลงานของทางดอกเตอร์หน่อยเพิ่นพุ่นแหละ ทางกัตโตฟาร์มนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาต่อยอด โดยการนำมาใส่นะครับ ใส่กับตนเองนะครับใส่กับตัวเองซึ่งกัตโตฟาร์มเองนะครับก็ได้นำมันมักยีดที่เฮาเฮ็ด ไปเลี้ยงหมู ในในคอกของเฮานะครับ ทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์นะครับ ทั้งหมูขุนพวกนี้ ช่วงแรกก็มีพื้นที่แน่ก็ย่างเล่นไปครับเหยียบแมงซ่อนไปครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือวิธีการผสม มันหมักยีสต์ของเฮานะครับ ซึ่งวิธีการนี้ หลายคนหลายท่านนะครับอาจจะมีหลากหลายรูปแบบวิธีนะครับแต่เฮาก็มาจบอยู่หมู่นี้แหละครับ ซึ่งเฮาก็ได้ทดลองมาหลายรูปแบบ สุดท้ายก็มาจบอยู่นี่ การใส่น้ำหมักนะครับการใส่น้ำหมักนี่ ถ้าแม่นใส่เข้าไปหลายนะครับใส่เข้าไปหลายแห้งหลายก็ อ่าเวลาเราเปิดบ่อมานะครับเปิดใส่นี่มันก็สิเหลวแห้งนะครับ มันก็สิเป็นน้ำ ใส่หน่อยหลายจางหลายก็เปิดบ่อออกมาก็บ่เป็นอีกนะครับ ก็กะเอาครับพี่น้องครับกะเอา อ่าท่านใด สนใจนะครับอยากเฮ็ดอยากเริ่มต้นเฮ็ดนะครับโดยการเฮ็ดใส่เจ้าของนะครับ ก็ให้ลองลองทดสอบทดลองเบิ่งนะครับว่า อ่าใส่น้ำหมักเข้าไปหลาย เวลาเอามาใส่แล้วมันจะเป็นจั่งใดใส่เข้าไปหน่อยเวลาเราเปิดบ่อมาใส่แล้วมันเป็นจั่งใด วิธีการก็บ่ยากครับพี่น้องครับก็โดยการทดสอบนะครับในในล็อตเดียวกัน เฮาก็ ใช้วิธีการผสมในหลากหลายรูปแบบ เสร็จแล้วก็แยกออกไว้เบิ่ง ครบกำหนดเวลาในการหมักแล้วนะครับเราก็เปิดออกมาเบิ่งว่าวิธีใดมันสิเป็นจั่งใด อันนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดครับ บางเทื่อ อยากให้บอกว่า อ่าแบบใดล่ะมันดีจังซี่นะครับ บางเทื่อบางคราวครับก็ต้องอาศัยจาก การลงมือ ปฏิบัติเองนะครับของทั้งพี่น้อง ผู้ที่เฮ็ดนะครับ หลังจากเฮ็ดแล้วนะครับหลังจากเฮ็ดแล้วนี่ เฮาก็สิทำการปิดบ่อนะครับปิดบ่อโดยการใส่ใส่ผ้ายาง ปิดจั่งใดจั่งสิให้บ่ให้มันเสียพี่น้อง ก็คือเวลาเฮาปิดนี่เฮาก็เฮาก็ใช้วิธีการเหน็บ เหน็บผ้ายางลงนะครับนี่จังของทางเฮาเฮาก็เหน็บผ้ายางลงจังซี่ครับ เหน็บลงสอดลงไปนะครับสอดลงไปในใน อ่าผนังบ่อนี่ครับ เหน็บลงไปนะครับอ้อมเลยครับเหน็บลงไปอ้อมเลยครับ เหน็บลงไปข้างใน เหน็บดันลงไป เพื่อบ่ให้อากาศเข้า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับบ่ให้อากาศเข้าถ้าอากาศบ่เข้าจั่งใดก็บ่เสียครับ ซึ่งเฮาสิใช้เวลาในการหมักนี่สิบมื้อครับสิบมื้อเปิดใช้ได้ หมักโดนกว่านั้นก็ได้ครับ หมักโดนแฮ่งดี นี่แหละครับพี่น้องครับ ขั้นตอนการผสมวิธีการผสมบ่ได้ยากบ่ได้ยากเลย แต่ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่หลายนะครับเฮ็ดน้อยๆ ก็ใช้เวลาบ่โดนครับบ่โดนแป๊บเดียวก็แล้ว อาจสิยากใหม่ๆนั่นแหละ เฮ็ดไปมามันก็ ชินมันก็คุ้นนะครับ อ่าการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดจาก การเฮ็ดของเรานี่แหละครับ เราก็สิรู้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งทางกาโตฟาร์มนะครับในการเฮ็ดแต่ละเทื่อนะครับก็ก็คือเฮ็ดใน ปริมาณที่หลายนะครับปริมาณที่หลาย พอเราใส่ของเราเองนำแล้วก็ อ่าเวลาเราเฮ็ดแล้วนะเราก็ได้ อ่า จำหน่ายให้ทั้งพี่น้องเกษตรกรนะครับเพิ่นที่ใส่เลี้ยงสัตว์นะครับ ใส่เลี้ยงสัตว์ได้โอ้แทบทุกประเภทเลยก็ว่าได้แล้วพี่น้องเอ้ย หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับจิ้งหรีดสดิ้ง วัวควายนะครับแล้วก็แพะแกะพวกนี้ ปลาพวกนี้ครับ นี่พี่น้องครับเห็นแล้วก็ ทางกระตุฟาร์มก็สิได้แพ็คใส่กระสอบสินะครับ บรรจุกระสอบนะครับถึงเฮาก็ได้บรรจุกระสอบละสามสิบกิโลนะครับ เฮาก็แบ่งจำหน่ายไปนะครับกระสอบละ แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทสามสิบโลแปดสิบบาทมันจะตก กิโลละสองบาทห้าสิบ ซึ่งสามารถลดต้นทุนได้หลายนะครับในการเลี้ยงสัตว์ อีกช่องทางหนึ่งครับที่พี่น้อง อ่า ถ้าอยากรู้ หรือว่าอ่า เรื่องเล่าวต่างๆนะครับเกี่ยวกับมันหมักยีสต์เนี่ยครับก็คือ อ่าในช่องบ่แม่นในช่องในในกลุ่มในกลุ่มอ่าเฟซนะครับของกลุ่มมันหมักยีสต์นะครับ กลุ่มมันหมักยีสต์ อ่าพี่น้องเขาไปเบิ่งก็สิได้ อ่าเห็นรายละเอียดนะไปฮู้รายละเอียด หรือบ่ก็ได้อ่ามีอิหยังสิสอบถาม อ่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมันหมักยีสต์นะครับก็ คุยกันสอบถามในในกลุ่มนะครับ ก็สิได้คำตอบ แต่ที่ผมอ่ารีวิวให้ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับก็พี่น้องก็สิได้เห็น อ่าได้เห็น อ่าเบิ่งครับ เราก็คอยเอาลงทีละน้อยครับลงทีละน้อยแล้วก็ เอาน้ำหมักนะครับมา มาหดลง ผสมไปเรื่อยๆนะครับผสมแล้วเราก็ตักขึ้นจังซี่นะครับ ตักขึ้นจังซี่ นี่ครับ ทีมงานที่ อ่ามาเฮ็ดอยู่นี่นะครับก่อนสิได้มาเฮ็ดนี่ทุกคนนะครับจบจาก สำนักเส้าหลินนะ <laughs> เบิ่งได้วิธีการหดน้ำครับ <laughs> เอา เฮาก็ได้ใส่ใจ อ่าในรายละเอียดนะครับทุกทุกขั้นตอนนะครับทางกัตโตฟาร์มนี่บ่ได้บ่ได้ถิ่มในเรื่องของรายละเอียดนะครับบ่ว่าแต่ขั้นตอนใดก็ช่าง ให้ความใส่ใจนะครับ เพื่อ อ่าผลงานออกมานะครับก็ได้ อ่าคุณภาพนะครับสิ่งที่เราต้องการคือคุณภาพ บ่ว่าแต่ใช้เองแล้วก็บ่ว่าแต่ อ่าแบ่งขายนะครับให้กับทั้งพี่น้องอ่าเกษตรกรนะครับ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ได้อ่ามันมักยีดของเราไปใช้ โดยมั่นใจในในเรื่องของคุณภาพนะครับ ก็สิผสมไปเรื่อยๆครับ จนเต็มบ่อนะครับ จนสิจะได้จังสิได้ปิดนะครับ ปิดบ่อก็คือ อาจสิหมดรถนะครับ <laughs> รถนี่นะครับรถนี่เนี่ยทั้งรถนะครับ เต็มรถเนี่ยเอาลงบ่อนี่ครับเดี๋ยวบ่อหนึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่อหน่อยครับบ่อหน่อย อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ พี่น้องคงสิ ได้เห็นนะครับ ได้เห็นวิธีการ ผสมนะครับ วิธีการเฮ็ด อ่าก็ลองนำไปปรับใส่เบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ อยากเฮ็ดอยากทำ เอาฝากติดตามนะครับ ฝาก กดซับตะไคร่นะครับขิงไข่ตีละครั้ง <laughs> กระดิ่งมันหน่อยโพดพุ่นวะ <laughs> ให้กำลังใจครับทีมงานกัตโตฟาร์มนะครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ